สวัสดีครับทุกคนกลับเข้าสู่คอนเทนต์หนังสือ และคอนเทนต์หนังสือที่จะมาป้ายยากันในวันนี้ครับเรามีผังคฤหาสน์สุดแปลกก็คือผังนี้ เราพาทุกคนไปดำดิ่งกับความแปลกประหลาดในคฤหาสน์หลังนี้ครับว่าความจริงแล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้บ้างซึ่งผมว่าทุกคนดูผังเนี่ยยังไงก็รู้สึกแปลกๆเว้ยแล้ววันนี้ครับผมพาทุกคนมารู้จักกับหนังสือเล่มนี้ฮะอาชญรีเยนนวนิยายลำดับที่สี่จากหนังสือชุดฝาแฝดยอดนักสืบของคุณกิตติศักดิ์คงคาครับแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจความแปลกของคฤหาสน์หลังนี้ไปพร้อมกันครับ ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาหนังสือเล่มนี้ครับแล้วก็ความแปลกในคฤหาสน์หลังนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนดูคลิปนี้ปั๊บแล้วรู้สึกว่าสนใจหนังสือเล่มนี้ครับหนังสือเล่มนี้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการครั้งแรกที่บูธ E สามสิบเอ็ด นะครับสำนักพิมพ์ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ที่งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครับวันที่ เก้าถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ณศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์หรือหาซื้อตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศและร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะฮะแล้วก็เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ครับทุกคนจะพูดถึงเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองและสิ่งที่เกี่ยวข้องนะตัวนักเขียนไม่ได้มีเจตนาสนับสนุนความรุนแรงและสงครามนะครับแต่เขามีความตั้งใจจะกล่าวถึงประวัติศาสตร์ในมุมมองของสันติภาพโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการอ่านนะครับทีนี้ครับก่อนเราไปดูผังคฤหาสน์นี้ว่ามันมีอะไรแปลกๆอยู่บ้างเราได้รับสารท้าเชิญให้เข้าสู่คฤหาสน์หลังนี้ด้วยซึ่งในสารเชิญนี้เขาเขียนว่าคุณคือผู้ที่ถูกเลือกและคุณมีเวลาอยู่ในคฤหาสน์สวัสดิกะย้อนเกล็ดแห่งนี้เป็นเวลาเจ็ดวันเพื่อจะไขปริศนาหาคำตอบให้ได้ว่าสมบัติลึกลับของหลวงผานไพลีพิราบเนี่ยอันเก็บซ่อนไว้ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองอยู่ที่ไหนกันแน่ในคฤหาสน์แห่งนี้ หากคุณหาคำตอบสำเร็จคุณจะได้รับส่วนแบ่งสมบัติครึ่งหนึ่งพร้อมกับเกียรติยศชั่วนิรันดร์ท่านทายาทได้เตรียมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการไขปริศนาในคฤหาสน์สวัสดิกะย้อนเกล็ดแห่งนี้ไว้โดยละเอียดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะไม่ทำให้พวกเราผิดหวังแล้วก็มีกฎแปดข้ออ่านเนาะกฎแปดข้อของการอยู่ร่วมกันในคฤหาสน์สวัสดิกะย้อนเกล็ด หนึ่ง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องไม่เปิดเผยชื่อและเรียกแทนกันด้วยชื่อที่ระบุไว้เท่านั้น สอง ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องใส่หน้ากากตลอดระยะเวลาช่วงรับประทานอาหารในแต่ละมื้อ สาม ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องใช้ไฟฟ้าและประปาอย่างสมเหตุสมผล สี่ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องรับประทานอาหารตามจำนวนที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด ห้า ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องไม่ออกจากคฤหาสน์สวัสดิกะย้อนเกล็ดแห่งนี้โดยเด็ดขาด หก ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องไม่ทำให้คฤหาสน์สวัสดิกะย้อนเกล็ดเสียหาย เจ็ด ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องขอปกป้องสิทธิ์ก่อนอธิบายสมมติฐานเพื่อไขปริศนาหาสมบัติ และแปดข้อสุดท้ายคือผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะต้องไม่ทำผิดกฎหมายแห่งราชอาณาจักรไทย อืมผมว่ากฎแปดข้อนี้น่าจะไปถูกสวมให้ตัวละครที่อยู่ในเล่มนี้ได้กระทำตามเมื่อเข้าไปหาปริศนาในคฤหาสน์แห่งนี้ใช่ไหม อ่ะทีนี้เรามาสำรวจผังกันดีกว่า ซึ่งจากไฟล์ผังที่เรามามันจะแบ่งเป็นสามส่วนเนาะคือส่วนแรกเป็นส่วนของ ทรี ดี ที่เราเห็นก็คือจะเป็นบล็อก ทรี ดี แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่ปักอยู่ตามจุดต่างๆของคฤหาสน์เนาะส่วนที่สองเป็นผังคฤหาสน์แบบปกติก็คือบอกบันไดบอกห้องต่างๆแล้วก็ส่วนที่สามจะเป็นผังที่วางภาพต่างๆลงไปในคฤหาสน์ซึ่งภาพต่างๆที่มันถูกแขวนอยู่บนผนังของคฤหาสน์นี้มันคือภาพเหล่านี้ครับแล้วจากที่เราเห็นมันจะมีประมาณสิบภาพเนาะแล้วก็มีภาพกรอบหกกรอบที่มันเรียงกันเป็นแนวตั้งซึ่งอันนี้เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ว่าผมอยากให้ทุกคนลองมาดูผังก่อนว่ามันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่าผังคฤหาสน์ชั้นที่หนึ่งอ่ามาตราส่วนหนึ่งต่อร้อยก็คือตรงนี้ตรงนี้เป็นลานจอดรถใช่ไหม ลานจอดรถแล้วคือเราก็ตรงเข้าไปเนาะโอเคอ่ะสมมติว่าสมมติว่าเรากำลังจำลองในการเดินเข้าไปในคฤหาสน์หลังนี้นะ อ่าตรงเข้าไปหักขวาเพื่อตรงเข้าไปเป็นโถงตรงกลางที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างสี่มุมสี่ด้านพอเรามายืนตรงกลางปุ๊บหันไปทางขวาเราจะเจอห้องเก็บของอ่าฮะแล้วก็ตรงไปเป็นพื้นที่ครัวเนาะซึ่งในกรอบนี้ก็คือจะมีพื้นที่ครัวแล้วก็เป็นที่นั่งรับประทานอาหารเลยเป็นโต๊ะอาหารใช่ไหมซึ่งนั่งได้สี่คนอ่าเดินย้อนกลับมาจะขึ้นชั้นสองคือเราต้องไปทางซ้าย โอเคขึ้นบันไดชั้นสองไปหลังจากขึ้นบันไดชั้นสองมาเสร็จปั๊บคือเราจะโผล่มาตรงนี้ใช่ไหมอ่ะบันไดลงชั้นหนึ่งอ่ะขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินหันซ้ายมาตรงมาเราเจอกับบันไดขึ้นชั้นสามอ่ะสองฝั่ง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลี้ยวขวาเราเจอกับห้องน้ำทิศใต้ เลี้ยวซ้ายจะเจอกับห้องน้ำทิศเหนือแล้วถ้าเกิดว่าเราตรงไปตรงนี้เราก็เจอกับห้องพักแฝดแม่บ้าน อ่าดูห้องแม่บ้านใหญ่เนาะอ่าโอเคแล้วก็เดินขึ้นมาที่ชั้นสามเนาะขึ้นได้สองฝั่งฝั่งไหนก็ได้ในคฤหาสน์ผังชั้นที่สามนี้ถ้าเกิดว่าเราขึ้นมาจากตรงกลางอ่าสมมติว่าเราขึ้นมาจากฝั่งนี้ด้วยกันฝั่งนี้ถ้ามองตรงไปก็จะเป็นห้องนอนเหรอเหนือมีเหนือในเหนือนอกตะวันตกในตะวันตกนอกตะวันออกนอกตะวันออกในนอกในก็คือเป็นห้องนอน แปดคนป่ะสอง สี่ หก แปด แปดคนแต่ว่าจะสับ session กันก็คือเข้าไปนอนข้างในกับนอนข้างนอก อ่าฮะ โอเค เราคิดว่า เราเห็นจุดแปลกๆเยอะเลยว่ะไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะแต่แต่เราคิดว่ามันมันมันแปลกเยอะมากจุดที่หนึ่งคือห้องนอนด้านในเนี่ยหัวเตียงจะหันเข้าหาตัวคฤหาสน์ทุกห้องอันนี้เห็นเมื่อกี้ก็คือห้องนอนด้านในใช่ไหมคือมันจะมีนอกกับในใช่ไหม นอกกับในไอตัวห้องนอนในเนี่ยหัวเตียงจะหันเข้าตรงกลางเห็นไหมหันเข้าตรงกลางนี่ก็หันเข้าตรงกลางนี่ก็หันเข้าตรงกลางนี่หันเข้าตรงกลางใช่ไหมมันเหมือนเหมือนมันทิ่มเข้าตรงกลางอ่ะอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นจุดแปลกหรือเปล่า แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือห้องน้ำในคฤหาสน์เนี่ยมีแค่สองห้องและทั้งสองห้องอยู่ที่ชั้นสองเท่านั้น อันนี้เราก็ว่าแปลกเนี่ยห้องน้ำทิศใต้ห้องน้ำทิศเหนือใช่ป่ะแล้วคือชั้นที่สามเนี่ยเป็นศูนย์รวมชั้นของคนที่จะต้องนอนแต่กลับไม่มีห้องน้ำเลยคือคนที่จะเข้าห้องน้ำคือสมมติว่านอนห้องในก็ต้องทะลุผ่านมาแล้วเจอคนที่นอนห้องนอกแล้วเพื่อลงบันไดไปแล้วเพื่อไปเข้าห้องน้ำ มันดูแปลกๆป่ะวะ จุดต่อมาให้เราเห็นก็คือเมื่อกี้แหละคนที่นอนห้องด้านในจะต้องออกจากห้องโดยผ่านห้องด้านนอกก่อนก็คือสมมติว่าเรานอนเหนือในคือโอเคกูปวดฉี่ลุกขึ้นมาปุ๊บเปิดประตูเจอไอ้คนนี้นอนแอ้งแม้งอยู่ตรงนี้แล้วก็ผ่านคนนี้มาซึ่งความ private คือคนที่นอนห้องด้านนอกเนี่ยคือมันจะมีความเป็นส่วนตัวน้อยมากนะคือไอ้คนด้านในคือต้องผ่านเข้าเข้าออกอ่ะเออผมว่านี่มันก็แบบเป็นการใช้ชีวิตแปลกๆว่ะจุดต่อมาคือห้องแม่บ้านดูดีกว่าห้องนอนชั้นสามทั้งหมดทุกห้องและห้องมันใหญ่กว่าอันนี้จริงอันนี้คือห้องนอนของแขกหรือว่าสักอย่างนะอ่ะมานอนตรงนี้กลับมาดูห้องแม่บ้านเดินขึ้นมาปุ๊บปุ๊บเข้ามาโอ้โหห้องอย่างใหญ่และคือนอนตรงนี้ห้องพักแฝดแม่บ้านเหมือนเราอยู่กันสองคนเนี่ยห้องพักแฝดแม่บ้านมาอยู่ตรงนี้แล้วคือห้องมันใหญ่กว่าแล้วคือมีห้องน้ำในชั้นนี้คือแม่บ้านคือแบบชิลจัดอะคือห้องพักแฝดแม่บ้านคือแม่บ้านที่เป็นแฝดเนี่ยสามารถเข้าคนละห้องได้เลยอะทั้งเหนือทั้งใต้คือแยกกันเลย แต่อีแขกแปดคนบนชั้นสามเนี่ยคือก็ต้องมาแยกห้องน้ำอะแล้วคือข้างบนคือก็ไม่มีห้องน้ำเลยแล้วจุดที่ห้องแม่บ้านเนี่ยเข้าห้องน้ำได้สะดวกที่สุดอันนี้ก็จริงเพราะเป็นแค่เดินออกมาปุ๊บปุ๊บแล้วก็เจอห้องน้ำเลยแล้วที่ผมเห็นคือไม่ว่าจะเป็นห้องแม่บ้านหรือว่าห้องข้างบนแปดคนน่ะจะไม่มีห้องน้ำในตัวเลยเว้ยคือเหมือนมันเป็นห้องน้ำรวมอะที่อยู่ชั้นสองเท่านั้นชั้นหนึ่งก็ไม่มีห้องน้ำอะคือเดินเข้าคฤหาสน์มาแบบเอ้ยปวดฉี่คือต้องขึ้นมาชั้นสองแล้วชั้นหนึ่งคือมีห้องเก็บของแล้วก็มีพื้นที่ครัวตรงนี้ซึ่งพื้นที่ครัวก็ไปกระจุกตรงนี้เราจะเข้าห้องน้ำก็ต้องไปชั้นสองเท่านั้นและจุดต่อมาคือห้องแม่บ้านเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวสูงมากแล้วก็มีโซนวางรองเท้าที่เป็นห้องหนึ่งแยกกันด้วย คือเข้ามาปุ๊บแล้วก็เจอโซนพักรองเท้าอ่ะเอารองเท้าวางตรงนี้ปุ๊บเดินเข้ามาปุ๊บโอ้โหห้องกว้างใหญ่ คือมันเหมือนห้องแบบ privilege กว่าห้องข้างบนอะคำถามคือทำไมตัวคฤหาสน์นี้เขาถึงให้ความสำคัญกับห้องพักแฝดแม่บ้านมากกว่าแขกข้างบนวะใช่ไหมอันนี้มีคนคิดเหมือนกันปะอีกจุดหนึ่งคือห้องครัวห้องครัวชั้นหนึ่งนี่เดินเข้ามาปุ๊บเดินตรงไปเจอห้องครัวและคือตรงนี้เป็นพื้นที่รับประทานอาหารและคือข้างบนน่ะมีห้องแปดคนในการนอนแล้วโต๊ะกินข้าวเนี่ยมันเล็กแล้วก็นั่งได้แค่สี่คนและคำถามคืออีพื้นที่พวกเนี้ยอีพื้นที่ว่างๆเนี่ยทำไมไม่จัดเตรียมแบบอ่ะเอาโต๊ะอาหารมาวางตรงกลางก็ได้อะยาวๆเป็นห้องรับรองอาหารเลยก็ได้ แต่ทำไมถึงเลือกที่จะไปกระจุกกันอยู่ตรงนี้วะคืออาหารเพิ่งทำเสร็จมาเสิร์ฟตรงนี้แล้วมันเหมือนแบบมันเหมือนบ้านเราเลยที่แบบว่าโซนครัวกับโซนนั่งกินอาหารนะคือมันติดกันคือพื้นที่บ้านเราเลยเนาะแต่นี่คือมันคฤหาสน์นะเว้ยทำไมเขาไปกระจุกแบบอยู่อยู่ตรงนั้นแบบมุมเดียวอะอันนี้เราก็ว่ามันแปลกเหมือนกับเขาไม่ได้ใช้พื้นที่ชั้นหนึ่งให้มันเกิดประโยชน์เลยอะแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือบันไดขึ้นจากชั้นหนึ่งไปชั้นสองขึ้นจากด้านซ้ายก็คือตรงนี้แต่ว่าบันไดขึ้นจากชั้นสองไปชั้นสามเนี่ยขึ้นจากตรงกลางเท่านั้นแล้วก็เป็นตรงกลางที่ขึ้นด้วยนะคือมันขึ้นสองฝั่งแต่ถ้าจะลงไปชั้นหนึ่งอ่ะคือต้องลงตรงเนี้ยเออทำไมเขาไม่เจาะบันไดตรงกลางให้มันแบบแบบเดินแค่ตรงกลางใช่ไหมแบบเหมือนเดินแค่ตรงกลางเนี้ยเออทำไมต้องแยกไปเดินนู้นอันนี้ก็งงกันและและไม่รู้มีใครสังเกตหรือเปล่าว่าว่าชั้นหนึ่งและชั้นสองเนี่ยมันไม่มีหน้าต่างดูจากภาพทีดีนี้ไม่มีหน้าต่างเลยยกเว้นแต่ห้องนอนที่อยู่ชั้นสามเท่ากับว่าเท่ากับว่าห้องแฝดแม่บ้านชั้นสองเนี่ยไม่มีหน้าต่างเลย เป็นห้องปิดทึบแล้วมีห้องบล็อกอีกทีหนึ่งเหมือนกับอยากจะให้อยู่ในนี้หรือว่ามีความลับอยู่ในนี้หรือเปล่าเพราะมันมีประตูสองบานปึกๆล็อกสองชั้นอะแล้วก็แล้วก็ห้องน้ำก็ไม่มีหน้าต่าง เฮ้ย ห้องน้ำไม่มีหน้าต่างระบายเหรอวะ เออว่ะ ห้องน้ำไม่มีหน้าต่างระบาย เออซึ่งตรงเนี้ยไอ้ตรงประตูทางเข้าคือมันคือห้องน้ำทิศใต้ถูกไหมฝั่งนู้นน่ะคือห้องน้ำทิศเหนือแล้วทำไมมีหน้าต่างก็คือห้องน้ำอับปิดทึบเหรอจริงๆแค่ดูจากลักษณะตึกจากภายนอกคือมันก็ดูอึดอัดนะคือแบบมันเหมือนคุกไงก็ไม่รู้ว่ะเฮ้ยหรือคิดเองวะและพวกนี้มันคือจุดแปลกๆผมไม่รู้ว่าทุกคนอ่ะเห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่แบบนอกเหนือจากนี้แต่ผมคิดว่ามันไอ้ที่เราพูดไปทั้งหมดอ่ะมันน่าจะเป็นจุดแปลกที่สุดแล้ว และในส่วนของผังรูปภาพปริศนาคือเขาจะบอกว่าพอเราเดินเข้ามาในคฤหาสน์ปุ๊บเราเจอกับภาพอะไรและภาพอะไรเนาะคือชั้นหนึ่งเนี่ยมีอยู่สามภาพถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าคฤหาสน์มาเนี่ยเราจะเจอกับด้านขวาที่แขวนรูปที่ชื่อว่าเด็กหนุ่มยังเดินหน้ามันเป็นรูปพานล้มไว้แล้วถ้าเกิดว่ามองตรงไปเนี่ยมันจะเป็นรูปที่ชื่อว่ามุ่งสู่ความว่างเปล่ามันเป็นรูปบานประตูเปิดแล้วถ้าเกิดว่าเราหันซ้ายเราเจอกับภาพที่ชื่อว่าทหารเฒ่าเดินเฉียงขวาซึ่งมันคือภาพทหารเดินสวนสนามเท่ากับว่าชั้นหนึ่งมีรูปพานล้มมีบานประตูเปิดมีทหารเดินสวนสนามอืมทหารเดินสวนสนามมันตีความได้ว่าการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะไปรบใช่ไหม พานล้มมันคือสิ่งที่ถูก action ไปแล้วแล้วมันเกิดความรุนแรงไปแล้วแล้วก็บานประตูที่มันเปิดเราคิดว่ามันน่าจะเปิดไปสู่เรื่องราวอะไรบางอย่างแล้วบานประตูเปิดอ่ะมันแบบถ้าเกิดว่ามา relate กับประตูของคฤหาสน์คือประตูของคฤหาสน์คือบานประตูมันก็ใช้คำว่าบานประตูเปิดได้เหมือนกันเว้ยแต่พอเดินตรงไปอ่ะถ้าเกิดว่าเราคิดอีกมุมหนึ่งว่าแล้วถ้าตรงนี้ในคฤหาสน์มันมีกลไกลับอะไรบางอย่างที่มันเป็นบานประตูแล้วมันเปิดได้หรือเปล่าวะไม่รู้ดิมันเป็นการตีความจากภาพวาดแล้วคือชื่อภาพวาดอ่ะมันคือมุ่งสู่ความว่างเปล่าอ่ะแล้วมันเป็นภาพประตูเปิดสรุปคือชั้นหนึ่งเราคิดว่ามันมันมีความรุนแรงเข้ามาเกี่ยวแล้วความรุนแรงเนี้ยมันอาจจะเป็นการเปิดเผยทางออกอะไรบางอย่างเพราะว่า ทหารเดินสวนสนามทหารเฒ่าเดินเฉียงขวาภาพทหารเตรียมพร้อมการกระทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มีความรุนแรงแล้วก็พานล้ม เด็กหนุ่มยังเดินหน้าเราเลยคิดว่ามันเกิดความรุนแรงไปแล้วแล้วก็ภาพบานประตูมุ่งสู่ความว่างเปล่ามันน่าจะหรือเขาตีความว่าความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ความรุนแรงมันอาจจะไม่ช่วยให้ก่อเกิดประโยชน์อะไรหรือเปล่าวะคือมันมุ่งสู่ความว่างเปล่าเลยซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปดูเนื้อหาในหนังสือทีนึงเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนตีความอะไรเพิ่มเติมได้สามารถคอมเมนต์บอกได้นะโอเคเรามาดูผังรูปปริศนาในชั้นที่สองครับเราเดินขึ้นมาปั๊บเนี่ย เราเดินตรงมาทางนี้ปุ๊บหันขวาเราเจอกับภาพที่ชื่อว่าเฒ่าแท้หนุ่มฝาแฝดเอ่ยเป็นรูปเทียนสว่างไสวและถ้าเกิดว่าเราหันซ้ายเราเจอกับภาพที่ชื่อว่าตาเฒ่าช่วยถอยหลังเป็นภาพนกพิราบบินมองตรงไปอีกฝั่งนึงเราเจอกับภาพที่ชื่อว่าหนุ่มโอหังเดินหน้าเป็นภาพประชาชนชี้ดวงอาทิตย์แล้วก็มีแค่สามภาพเหมือนกันตรงโถงด้านบนทิศเหนือเนี่ยมันมีภาพเปล่าหกภาพวางบล็อกอยู่ตรงนี้นี่หว่าซึ่งเขาไม่ได้ใส่ภาพเนาะเอ่อเมื่อกี้มีสามชั้นสองมีสามก็คือรวมเป็นหกละน่าจะขาดอีกสี่ใช่ปะเพราะว่าในภาพที่เขาให้มามีสิบภาพเนาะโอเคตรงนี้มีผังเปล่าที่เป็นหกภาพซึ่งเราอาจจะต้องดูเนื้อหาแล้วก็ ในเนื้อหาตัวหนังสืออาจจะเจอภาพอื่นๆเอามาเสียบภาพตามนี้ก็ได้สรุปคือในชั้นนี้มีภาพนกพิราบบินมีเทียนสว่างไสวแล้วก็ประชาชนชี้ดวงอาทิตย์ นกพิราบบินกับการชี้ดวงอาทิตย์คือชี้ขึ้นไปบนอากาศดวงอาทิตย์กับความเป็นนกพิราบความอิสระมันก็สอดคล้องกันอยู่ประมาณหนึ่งเทียนสว่างไสว เออมันดูมวลภาพปริศนาในชั้นที่สองมันดูมีความ positive นะคือนกพิราบบินก็อิสระประชาชนชี้ดวงอาทิตย์ก็เหมือนแบบสว่างไสวแบบไม่มืดมิดอะไรเงี้ยแล้วก็เทียนที่มันสว่างมันก็มีความหมายด้าน positive มากกว่าเทียนที่มันเพิ่งดับมาแล้วมีควันออกเลยเออชั้นที่สองมันดูมันดูมีความรู้สึกมีความหวังยังไงก็ไม่รู้อะโอเคส่วนชั้นที่สามเราน่าจะเจอสี่ภาพนะเราเดินขึ้นมาชั้นที่สามเนี่ยเราเจอกับด้านข้างคือเท่าใช้ขาถอยหลัง ก็คือภาพบ้านไฟไหม้แล้วก็อีกมุมหนึ่งคือชื่อภาพที่ชื่อว่าทหารหนุ่มเฉียงมาซ้ายเป็นภาพพยาบาลกลางสนามแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งคือทหารเฒ่าเดินเฉียงซ้ายเป็นภาพสุริยุปาคาและอีกมุมหนึ่งคือหนุ่มครุ่นคิดคลับคล้ายเป็นภาพปืนขึ้นสนิม เออโอ้โหแล้วมูดชั้นนี้คือแม่งแบบมัน negative มากอ่ะคือมันรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะ อ่ะสุริยุปาคาพยาบาลกลางสนามรบบ้านไฟไหม้ปืนขึ้นสนิมมันไม่ positive เท่าชั้นเมื่อกี้นะนกพิราบเทียนสว่างแล้วประชาชนชี้ดวงอาทิตย์เออชั้นสามมันมีความรุนแรงมากอะเราคิดว่าชั้นสามนี้มันน่าจะเป็นชั้นสำคัญแล้วมันน่าจะเกิดเหตุอะไรบางอย่างว่ะ รวมถึงคนแปดคนนะนอนกระจุกกันอยู่ตามมุมของคฤหาสน์นะมันมันดูมีแต่อะไรปริศนาเต็มไปหมดเลยวะนี่นี่อยากอ่านเนื้อเรื่องกันเนี่ยว่าแบบเนื้อเรื่องมันไปทางไหน แล้วคือดูแผนภาพ ทรี ดี คืออันนี้คือชั้นหนึ่งใช่ไหมคือเราเดินเข้าคฤหาสน์มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาก็จะเจอห้องครัวตามที่เราเห็นแล้วก็ก็คือโซนทำอาหารกับโซนกินข้าวคืออยู่ติดกันหันขวาคือห้องเก็บของซึ่งในภาพ ทรี ดี เขาก็ ไม่ได้ใส่ว่ามันมีของนะแต่ว่าหันซ้ายเนี่ยเพื่อที่จะขึ้นชั้นสองแล้วพอขึ้นชั้นสองมาปั๊บจากฝั่งนี้เดินมาแล้วก็เจอกับบันไดเออมันมันตรงกับภาพที่เราเห็นนะแล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำห้องพักแฝดแม่บ้านซึ่งห้องพักแฝดแม่บ้านมีเก้าอี้สองตัวมีหมอนสองใบมีตู้เสื้อผ้าสองฝั่ง มีตู้เก็บรองเท้า มันน่าสงสัยมากเลยว่าทำไมห้องแม่บ้านถึงปิดทึบแล้วมันไม่มีหน้าต่างแล้วทำไมต้องมีห้องแบบบล็อกไว้อีกทีหนึ่งวะเท่ากับว่าแม่บ้านอ่ะจะออกไปข้างนอกอ่ะคือต้องผ่านประตูหนึ่งบานผ่านประตูสองบานออกไปข้างนอก แล้วก็ห้องน้ำก็มีโซนเปียกโซนแห้งใช่ไหมมีประตูห้องน้ำตามปกติโซนเปียกโซนแห้ง ห้องน้ำมาก่อนที่ชั้นสองพอขึ้นบันไดไปขึ้นไปชั้นสามปั๊บเราก็จะเจอกับห้องของคนแปดคนคือสอง สี่ หก แปดคู่หนึ่ง ใช่มันก็คือภาพเราเห็นนะเห็นในหัว ขึ้นมาเข้าไปกูจะไปนอนข้างในคือกูต้องผ่านนี้ผ่านเตียงผ่านตู้เสื้อผ้าที่ ตู้เสื้อผ้าชิดผนังกันทุกห้องตู้เสื้อผ้าวางติดกัน แปลกไหม ไม่แปลกเนาะเออแล้วถ้าไม่วางตรงนี้ก็จะไปวางตรงไหนวางนี่อ่ะติดประตูวางตรงนี้เหรอติดประตูนี้ เออมุมนี้ก็สมควรวางตู้เสื้อผ้าแล้ว ส่วนห้องด้านในวางตู้เสื้อผ้ามุมไหนได้บ้างวางชิดตรงนั้นก็ติดหน้าต่างวางชิดมุมนี้ได้อยู่แต่ว่าเดินลำบาก วางตรงเออวางตรงนี้น่าจะแต่มันมันดูแคบมากนะทุกคนลองนึกภาพนะเราเปิดประตูเข้าไปใช่ไหมเรานอนห้องด้านในเนี่ยเราเปิดประตูเข้าไปปั๊บหันขวาปุ๊บเราเจอตู้เสื้อผ้าที่มันบังอยู่เลยมันบังทัศนวิสัยแบบทำให้ห้องมันไม่โล่งอ่ะเพราะมันแบบเนี่ยเดินมาแล้วมันมันเป็นซอกเล็กๆแบบมันแคบอ่ะแล้วคือกว่าเราจะเห็นสภาพห้องทั้งหมดคือมันก็เดินไปนิดนึงเออมันดูคับแคบด้วย พอเรารู้สึกว่าเรากำลัง พี โอ วี มองในห้องนี้ที่เรากำลังนอนมัน เออว่ะมันดูแปลกๆว่ะเออแล้วดูจากภายนอกมันก็อึดอัดจริงแหละดูดิมันมันดูตึกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันดูแบบไม่อยากให้แสงแดดเข้าไปอะยกเว้นแต่ห้องนอนข้างบนอะแล้วก็สุดท้ายผมขอพูดถึงเนื้อหาในบทนำนิดนึงครับคือเนื้อหาในบทนำหรือว่าบทที่สูตรในหนังสือเล่มเนี้ยเขาพูดถึงการบุกรุกของญี่ปุ่นเว้ยมันมีเนื้อหาประมาณว่าชนชั้นนำไทยเนี่ยแล้วก็คณะรัฐมนตรีทราบข่าวล่วงหน้าว่าญี่ปุ่นจะบุกขึ้นบกมีความพยายามจะเจรจากับอังกฤษและก็อเมริกาเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ไม่เป็นผลและไทยเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ลำบากเพราะรอบด้านเนี่ยล้วนมีความกดดันจากสงครามมันก็ไป relate กับภาพพยาบาลกลางสงครามใช่ไหมแล้วก็มีภาพทหารเดินสวนสนามซึ่งมันมาสอดคล้องกับบทที่ศูนย์เนาะแล้วก็เรื่องของการบุกรุกของญี่ปุ่นในวันที่ เจ็ดถึงแปด ธันวาคมในปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ คืนวันที่ เจ็ด ธันวาคมในปี สองสี่แปดสี่ เนี่ยเวลาประมาณ ห้าทุ่มกองทัพญี่ปุ่นเริ่มเคลื่อนกำลังเข้ามาหลายจังหวัดเช่นสงขลาปัตตานีและประจวบไทยเกิดการปะทะกับกองทัพญี่ปุ่นหลายพื้นที่มีการสูญเสียทั้งทหารและประชาชนรวมถึงมีการพูดถึงการตัดสินใจของรัฐบาลไทยตอนแรกคือทหารเนี่ยได้รับคำสั่งให้สู้จนตัวตายเพราะผู้บัญชาการทหารสูงสุดไม่อยู่ในกรุงเทพเมื่อหลวงพิบูลสงครามกลับถึงพระนครในเช้าวันที่ แปด ธันวาคมจึงเป็นช่วงชั่วโมงวิกฤตคณะรัฐมนตรีมีความเห็นว่าการต้านทานต่อไปจะทำให้เสียหายและสูญเสียโดยเปล่าประโยชน์และมีการพูดถึงการเจรจาและการยอมจำนนบางส่วนนะครับไทยเลือกแนวทางยุติการสู้รบและยอมให้ญี่ปุ่นเนี่ยใช้ไทยเป็นทางผ่านเหตุผลคือเพื่อรักษาผลประโยชน์ของชาติและลดการสูญเสียในระยะสั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วไทยต้องอยู่ภายใต้อิทธิพลและการครอบงำของญี่ปุ่นรวมถึงความขัดแย้งภายในรัฐบาลด้วยมีการแบ่งฝ่ายกันในคณะรัฐมนตรีบางส่วนเอ็นเอียงไปทางอังกฤษและฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งญี่ปุ่นไม่พอใจในท่าทีนี้แต่ไทยเนี่ยไม่มีทางเลือกที่ดีกว่าความเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวของนักการเมืองในเวลานั้นทำให้การตัดสินใจมันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นและมีการพูดถึงผลลัพธ์หลังการบุกด้วยครับญี่ปุ่นเนี่ยสามารถเข้ามาตั้งกองบัญชาการในไทยและใช้อำนาจกดดันรัฐบาลไทยได้สำเร็จ ไทยประกาศเข้าร่วมวงไพบูลย์มหาเอเชียบูรพาของญี่ปุ่นแม้รัฐบาลไทยพยายามรักษาความเป็นเอกราชแต่แท้จริงแล้วต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของญี่ปุ่น แล้วภายหลังจากนั้นมาปั๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องราวของคฤหาสน์ด้วยคือเขาเขียนไว้ว่าคฤหาสน์สวัสดิกะย้อนเกล็ดเนี่ยคือศูนย์บัญชาการลับที่กองทัพญี่ปุ่นเนี่ยใช้สัญญาบังคับให้คนไทยเนี่ยสร้างขึ้นมาในป่าลึกซึ่งคฤหาสน์เนี่ยอยู่แถบกาญจนบุรีตีห่างออกมาจากเส้นที่เกี่ยวข้องกับศึกสงครามไปมากญี่ปุ่นตั้งใจจะใช้ที่นี่เป็นแหล่งพำนักของบุคคลระดับสูงที่ต้องมาตรวจตราราชการหลังอักษาชนะสงครามและญี่ปุ่นขึ้นเป็นอำนาจนำของวงไพบูลย์ร่วมมหาเอเชียบูรพาได้สำเร็จและคฤหาสน์แห่งนี้มันไกลจากสมรภูมิและปลอดจากโลกภายนอกไปมาก แต่ตรงกันข้ามหากสิ้นสุดสงครามแล้วกองกำลังสารพัดคงมุ่งหน้ามาที่นี่เป็นทางเดียวแต่ไม่ว่าผู้อยู่เหนือความวินาศจะเป็นอักษรหรือสัมพันธมิตรมีการพูดถึงมุมมองว่าข้าพเจ้าก็มั่นใจว่าจะรอดพ้นจากภัยแพ้วผ่านเพราะข้าพเจ้าได้ถือครองเอกสารลับมันเป็นเอกสารฉบับหนึ่งที่เอกสารนี้เนี่ยจะทำให้ข้าพเจ้าแคล้วคลาดจากภัยอันตรายอาวุธลับที่จะทำให้หลวงพิบูลสงครามยอมศิโรราบกับข้าพเจ้าในทุกกรณีลงชื่อหลวงผลาญไพลีพิราบอ๋อคฤหาสน์สวัสดิกะย้อนเกตมันคือศูนย์บัญชาการลับที่กองทัพญี่ปุ่นอ่ะใช้ให้คนไทยสร้างขึ้นมาในป่าลึกแถบกาญจนบุรีเว้ย หุยมันมีความเข้มข้นเรื่องของเนื้อหาแล้ว และนี่คือเนื้อหาเพียงคร่าวๆนะครับกับจุดแปลกๆในคฤหาสน์แห่งนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนสนใจหนังสือเล่มนี้ครับวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการครั้งแรกที่บูธ E สามสิบเอ็ด ครับสำนักพิมพ์ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด ที่มหกรรมหนังสือระดับชาติวันที่ เก้าถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับณศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์รวมถึงทุกคนสามารถซื้อตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศได้เลยนะครับและร้านค้าออนไลน์ด้วยเช่นกัน แล้วเดี๋ยวเรารอหนังสือเขาวางจำหน่ายเนาะเดี๋ยวจะมีเนื้อหารีวิวบทที่หนึ่งอีกรอบนึงครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับขอฝากหนังสืออาชญรีเยนของพี่กิตติศักดิ์คงคาเอาไว้ด้วยนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนครับแล้วเจอกันครับ